Top speed ahead.
Never surrender.
Ready for takeoff. Boom and zoom.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Iron Marine part ที่ เก้า นะครับ จาก part ก่อนครับ เราได้ทำการบุกไปจัดการกับหัวหน้าของพวกเฟลนะครับ ที่ดาวซาการหนึ่งนะครับ แล้วก็เราสามารถเอาชนะมาได้จนสำเร็จนะครับ แล้วก็มาวันนี้นะครับ เราจะเคลื่อนทัพเข้าสู่ดาวดวงถัดไปกันเลยนะครับ กับดาวดวงนี้ครับ ดาวที่มีชื่อว่า แอเซนดาอานะครับ ก็ชื่อออกจะอ่านยากนิดนึงนะครับ แล้วก็ดาวดวงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเริ่มเข้าสู่ในดาวดวงนี้ดาวต่อไปนะครับ เท่าที่เห็นนี่คือผมผมเห็นว่ามีดาวทั้งหมดอยู่สามดวงด้วยกันครับ เราเพิ่งจะผ่านดาวดวงแรกมาได้ อาเซนดาอานี้เป็นดาวดวงที่สองนะครับ ที่เราต้องมาลุยกัน อ่ะ เดี๋ยวมีอะไรรออยู่ที่ดาวดวงนี้มั่ง เรามาดูกันก่อนเลยนะครับ อ่ะ โอเค ไป อ่ะ มีการ์ตูนด้วย Supreme Tinker to Cell เซเว่น ดีว่าเราเลยดีว่า โอ้ย ชื่ออ่านยากยากอะไรของมันเนี่ย ด็อกเตอร์ไอน์สไตน์ Planet of the Earth เชื่อใจพันธมิตรจากระบบอื่นๆนั้นฟังดูงี่เง่ายังไงไม่รู้ แหล่งข้อมูลรายงานมาว่า Peripper Droid เป็นพวกเดียวที่ตอบสนอง เราต้องไปช่วยพวกนั้น ต่อมาที่โลกไกลออกไปมากๆ ดวงดาวนี้มีระบบการป้องกันที่หนาแน่นมาก เปิดเกราะเต็มพลังครับท่าน เกาะไว้นาวิกนี่อาจจะกระเทือนหน่อยนะ อ๋อ ดาวดวงนี้ไม่เหมือนกับซาการหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่าดาวดวงนี้ แทบจะเป็นเมืองทั้งดาวเลยด้วยซ้ำ อ่ะ แล้วก็วันนี้เราจะเริ่มที่ด่านแรกกันก่อนเลย อ่ะ ด่านนี้ ด่านนี้มีชื่อว่า Eye Contact นะครับ ในส่วนข้อมูลด่านนะครับ เอ่อ Ascenda R คือปราการที่ถูกแยกออกไปเหมือนกับโลก โอกาสเดียวของพวกเราคือการส่งแคปซูลไปกับหน่วยรบชั้นยอดเพียงหยิบมือ และทำลาย Blaster Eye Peripper Droid เพียงหนึ่งเดียวตัวนั้น นักบินชั้นยอดของเราเชื่อในการบังคับด้วยมือ ผ่านช่องแคบที่อยู่ในจุดบอดของการป้องกันของพวกมัน แล้วก็เป้าหมายของภารกิจในครั้งนี้นะครับ ก็คือการ จับกุม Blaster Eye แล้วก็ป้องกันมันเอาไว้ประมาณ เจ็ด นาทีนะครับ โอเค ด่านนี้ดูเหมือนศัตรูคราวนี้จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นเหมือนกับ Reaper Droid เออ น่าจะเป็นศัตรูเป็นหุ่นยนต์นะ ถ้าจากฉากที่เราเห็นเห็นนะ โอเค อ่ะ แล้วก็ก่อนจะเริ่มกันงั้นก็เอาเป็นที่ฮีโร่ก่อน มาคราวนี้ เราได้ฮีโร่ใหม่มาสามตัว งั้นก็
Need something done?
มีสามตัวงั้น
Need something done?
มาเก็บไปเลเวลกันทีละตัวกันเลยแล้วกัน งั้นวันนี้เราเริ่มจากเฟสก่อน
At your service, for a price.
อ๋อฮะ ไอ้นี่ดูเหมือนจะเป็นพวกนักล่าค่าหัวนะ หารับจ้างอ่ะ โอเค skill มีอะไรมั่ง Chameleon Suit เอ่อ cutting the edge blocking อ๋อ skill นี้ทำให้เฟสสามารถล่องหนได้ แล้วก็สามารถเก็บ Stack Collector ได้ด้วย อะไรของมันวะ เออ ช่าง เดี๋ยวคงรู้กัน แล้วเนี่ย Demolition Expert อันนี้จะเป็น เอ่อ วางระเบิดที่มีพลังทำลายล้างสูง แล้วก็สามารถจุดชนวนได้ด้วยการกดรีโมท อืม โอเค Passive ก็ Black Market Access มี skill passive สอง skill ก็คือ skill แรกทำให้ทำให้เฟสมีระยะการมองเห็นที่มากขึ้น แล้วก็ การโจมตีระยะไกลของเฟสจะเพิ่ม damage แบบ Extra Damage ได้ด้วย โอเค แล้วก็มาที่อัปเกรดฐานกันมั่ง เอ่อ นี่อะไรเนี่ย StarCraft อันนี้ อันนี้ทำให้สถาสถานีเรดาร์กับเกราะกับเกราะพลังงานของป้อมนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น โอเค อันนี้เลยแล้วกัน โอ้ จะว่าไปมี skill ให้อัพแบบโอ้เป็นแถวเลย อย่างนี้แม่งต้องไปเก็บนอกรอบเอาแล้วล่ะมั้งกู อ่ะ แค่นี้เงินก็หมดละ อ่ะ พอก่อน แล้วก็เรื่องของ อันนี้ซื้อเพิ่มด่วนเลย คราวก่อนใช้ไปอันนึง ช่วยได้มากเลยแหละอันเนี้ย แล้วอันนี้ด้วย ซื้อสักสองอัน โอเค แล้วก็มีเงินเหลือนิดหน่อยก็ซื้อไอ้นี่เลย mortar unit เผื่อไว้ด้วย อ่ะ ไม่มีอะไรละ ทีนี้ก็มาดูกันสิว่าจะเจอกับอะไรในด่านนี้ จะมีหุ่นแบบไหนหรือจะเป็นศัตรูแบบไหนอีก เรามาดูกันเลย พร้อมแล้วก็นับถอยหลังกันเลยเลยครับ อ้าว สาม สอง หนึ่ง โอเค มาละ
Sharp thought.
อะไร unit ใหม่ Channeler Channeler นี่ดูเหมือนจะเป็นเอเลี่ยนอีกสายพันธุ์หนึ่งมีความสามารถในด้านพลังจิตค่อนข้างสูงมาก สามารถยิงพลังจิตออกมาเป็นคลื่นได้เลย สามารถยิงเลเซอร์พลังจิตเข้าใส่ศัตรูได้จนกว่าศัตรูจะตาย แล้วก็อีกอย่างเจ้าพวกนี้สามารถเปลี่ยนร่างเป็นพลังงานทำให้เคลื่อนที่ได้ไวมากได้ด้วย จุดเด่นมีสามข้อคือข้อแรกมีพลังชีวิตค่อนข้างต่ำ ข้อสองคือมีความสามารถในการเคลื่อนที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ข้อสามคือสามารถเพิ่ม damage ได้แบบ overtime คือง่ายๆ เจ้าพวกนี้คือยิ่งโจมตีนานเท่าไหร่จะยิ่งแรงขึ้นด้วย โอเค ก็เหมือนเลเซอร์นะ โจมตีได้หนัก
Come with me if you want to live.
เอายิงมัน อ่ะ อยู่นี่ไว้
Watch and learn, soldiers.
สองตัวนี้ไปก่อน ลาดตระเวนก่อน เอาละ เฟดมี skill ล่องหนใช่ไหม งั้นก็กดล่องหนก่อน
Cloaking on.
อ่ะ กดล่องหน
Yes, I need a vacation.
เดี๋ยว แล้วก็
Nuke's been deployed.
วางระเบิด
Mm, how close are you to that finger?
จากนั้นก็ ตูม อ้าว ตายสนิทเลย
At once.
อ่ะ พวกเรา แล้วขยับเข้าไป
Scouting.
เอานี่ ยิง เอายิงเลย ถล่ม ถล่ม เอาไป จัดการมัน
Count on it.
เอาถล่มมัน
As you say.
ยิงมัน Channeler มาตรงนี้
I
คุ้มกันด้วย โอเค อ่ะ ไป แล้วถอยเลย
How close are you to that finger?
ข้างบนมีอะไร เดี๋ยวดูสิ อ่ะ ข้างล่างไม่มีอะไร
All together, I need a vacation.
ถล่มข้างบนแม่งเลยแล้วกันอ่ะ
Let's do something fun.
เอาไป ยิงมัน เอาให้พังเลย โอเค
Watch and learn, soldiers.
เอานี่ ยิง โอเค มาเลย ถอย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  เอาพวกเราถล่มมาเลยจ้ะ
That's easy. No problem.
มานี่มาตรงนี้
I need a vacation.
เชนเนอร์มาตรงนี้ แล้วยิงมัน เอานี่ ยิงถล่มพวกมันเลย เฟส มา
Yes, boss.
มาตรงนี้
Nuke's been deployed.
วางระเบิด ตูมเลยโอเค
Mm, how close are you to that finger?
สำรวจทั่วมีอะไรมั่ง สำรวจให้หมด
At once.
เอายิงมันอ๋อนั่นมีนั่นด้วยเอาไปเชนเนอร์ ทำลายมันให้สิ้นซาก อ๋อโอเคโจมตีได้ อ่าตรงนี้เฝ้าทางไว้ เดี๋ยวเผื่อแม่งโผล่มาอีก โอเค สำรวจทั่วก่อนว่ามีอะไรมั่ง ไอ้พวกนี้เคลื่อนที่ได้ไวเหมาะกับการสำรวจ
Scouting.
อ่าไปซิมีอะไรมั่ง สำรวจได้ทั่วเลย อ๋อมีนี่ด้วย เอายิงมัน อ่ะนี่ โอเคทำลายให้เรียบ มีอะไรอยู่ตรงนี้คือทำลายให้เรียบให้หมด โอเค สำรวจให้ทั่ว เดี๋ยวเผื่อแม่งมีอะไรซ่อนอยู่อีก ประมาทไม่ได้เลยบางทีอะ อะไรวะอ๋อมีอีกอันนึง เอายิงมัน ทำลายไปเรื่อยๆ อ่ะไปรับสำรวจเลย อ๋อโอ้มีอีกนี่ โอเคมีอีกมีอีก พังไปเรื่อยๆแล้วกัน ส่วนเฟสระหว่างนี้ก็ทำอะไรสักอย่างไปแล้วกันนะ ไปตรงนี้สิมีอะไรไหม เอาให้หมดเอาให้หมด ข้างล่างมีมืดๆ โอเค อ่ะไปตรงนี้ เอาละ เดาเลยว่าถ้า ยึดเมื่อไหร่ปุ๊บเดี๋ยวพวกมันมาแน่
How close are you to that finger? As you say. I need a vacation.
โอเค
Good idea, human.
โอเคอ่ะ หกนาทีต้านไว้ให้ได้
No problem.
ไม่ใช่เจ็ดนาทีเลย ต้านไว้ให้ได้ ที่จะมีอะไรอีกไหม โอเค เอาพวกเรา มันมาทางนั้นละ
I lead.
ตัวอะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวดูดิ
Effortless.
Yes, boss.
เอายิงมันเลย เอารัวๆเนี่ยแหละ เอา ยิงมัน เอาไปทางนี้
Raw Latart.
ถอย
Concentrate. Certain.
sniper
Right away.
ซุ่มตรงนี้ เอาไป เอานี่ ไป นี่แน่ เฟส เอาตรงนี้
Mm, I need a vacation. Nuke's been deployed.
ถอย
At what? How close are you to that finger?
ตอนมาที่เพียบก่อน โอเค มันมาละ พร้อมแล้วก็กดตู้มเดียว เออ หมดเลย หมดกอง
Scouting.
ตู้มเดียวหมดกอง เอามา อืม เอามาฝั่งนี้เยอะ
Thought.
งั้นเราส่งกำลังเสริมตรงนี้เลย ไปเพิ่มนิดนึง
Good idea, human.
เอามา ยิงมันเลย แล้วก็นี่ ให้เป็นตัวแท้งก่อน ให้บราวเลอร์อยู่ตรงนั้นไว้เป็นเหมือนกำแพง ป้องกันพวกมันเอาไว้
Count on it.
เอา ล่องหน
Cloaking on. As you say.
ให้เฟสล่องหนเข้าไปหาพวกมัน ระหว่างนี้ก็โจมตีไป พอการล่องหนหมดเมื่อไหร่ปุ๊บเรารีบๆเพ่นเลย เอาไป เฟสถอยกลับมา
I need a vacation. No problem.
เอาตรงนี้ วางระเบิด ไว้
Nuke's been deployed.
เดี๋ยวพอมันโผล่มาปุ๊บระเบิดแม่งเลยแล้วกัน
Yes, boss.
ตู้ม อ้าว โดน โดนแค่ไหนวะเนี่ย
Hmm, sure.
ถอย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  ยิงมันเลย ไอ้หน่วยนี้ เอาละ หน่วยนี้ยิงมันพร้อมกัน
I lead.
ยิงมันพร้อมกันเลย เอ้า นี่ โอเค Left four Dead เหรอ อะไรวะ ออกมาละ
Effortless.
เพิ่มเลย
Raw Latart.
โอเค
Concentrated.
ยิงมัน
All together now.
สามนาที
How close are you to that finger?
ถอย
Come with me if you want to live.
เอาละ มานี่ นี่นะกินซะ เฟสมานี่
At one, I need a vacation. Nuke's been deployed.
วางระเบิด ถอยถอยถอยเราเลือดถอยแล้วตูมเลยเอา โอเคไป
Sharp thought.
เอาไปไปไปเรื่อยๆมันแห่มากันเยอะแบบนี้
Good idea, human.
รวมศูนย์เอาไว้
Scouting.
เอามา เอา หายตัว ก่อน
Cloaking on. Count on it.
แล้วเราไปซุ่มโจมตีมัน อืม อ่ะถ่วงไว้ อีกสองนาที ดูสิแม่งแห่มากันเยอะเลย เอาไงวะเนี่ย เอา เอาเฟสถอยออกมา
As you say.
เดี๋ยวจะโดนตีน ถอยมาก่อน sniper ซุ่มโจมตีโอเค เดี๋ยวนะ
That's how close are you to that finger?
เอาเป็น
Nuke's been deployed.
วางระเบิดไว้แล้วเพ่นเลย วางแล้วก็เพ่นเลย
No problem.
รอให้มันแห่มากันเยอะๆก่อนแล้วยิงมันเลย
Yes, boss.
โอ้แม่งมากันเยอะแล้ว รอก่อน จังหวะนี้ค่อยกดระเบิดของเฟสส่วนด้านนั้นเอาป้อมปืนรับเอาไว้แล้วกัน โอเค ก็ เอานี่ไป โอเคไปไปไป
Mm, sure. I need a vacation.
พวกเราถอย
All together now.
ไปไปถอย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  Channeler เกือบตายไปไปหมดเหมือนกันแหละบางทีเมื่อกี้นี้ โอเค Channeler กลับมาละ
How close are you to that finger?
เฟดเข้าไป
Cloaking on.
แล้วก็กดหายตัว ยิงมัน
Scouting.
โอเค กดหายตัวแล้วเข้าไปซุ่มโจมตีจากนั้นเอานี่ไปกิน โอเค ไหนวะ โอ้ยหนึ่งนาทีมันแห่มาเพียบเลย Channeler
Understood.
ไม่ใช่
Five five five.
Sniper Channeler มานี่
Not today.
Effortless. Raw thought.
ไปไป เวละ ไอเราก็เพลิน หนึ่งนาที มาละ Flame Unit
Pedal to the metal.
Flame Walker มาละ เอาละงั้นก็ เปลี่ยนเป็น Brawler ซะ มันใช้ได้ดีมาก
Fighting.
เป็นกำแพงคู่เลยงั้นนี่เอา
Bob and weave.
เอามานี่
Without fail.
เอาเฟสลงมา
Let's cut to the chase. How close are you to that finger?
Nuke's been deployed.
เอ้ยเวละ
I need a vacation.
เอานี่
Cloaking on, as you say.
แล้วก็ตู้
That's easy.
เอานี่ไปกินอืมยิงมาเลยเร็วเลยเข้าสิบสี่วินาทีโอ้ยเป็นศึกการตั้งรับที่ดูเดือดมากเอานี่ฟาดเลยเอออ๋อจะฟื้นเลือดเหรอทุบแม่งเลยเอาครึ่งของจะมิติเอาเร็วได้ความอะไรมั่งเร็วๆเข้าโอ้โอ้ยโอเคผ่านละทีเดียวได้เวลสามเลยโอเคไปอะไรโอ้ไปทางต่อไปละ Achievement ปลดล็อกห้าอันเลยสีได้อะไรมั่งอ๋อได้อันนี้หนึ่งสองมีอะไรอีกไหมสามสี่ห้า Foreigner โอเคโอ้โหศัตรูเป็นหุ่นยนต์กลยุทธ์ต้องรับมือก็ต้องต่างกันด้วยโอเคก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลยอ่ะงั้นก็ได้เวลาละสำหรับ part นี้นะครับต้องขอหยุดความสนุกของ Iron Marine part ที่เก้าเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับถ้าชอบมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้คนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์นะครับสำหรับ part นี้นะครับผมนาย Red Wolf ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้สวัสดีครับ